สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียน Kru Dear เช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาอ่านสะกดคำกันค่ะ กติกาของเรามีอยู่ว่าเด็กๆจะต้องอ่านสะกดคำตามคุณครูนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่พอจะอ่านได้แล้ว เด็กๆก็สามารถอ่านไปพร้อมกับคุณครูได้เลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะคำแรกนะคะ คำว่าผม ผอโอมอผม อีกครั้งนะคะ ผอโอมอผม เยี่ยมมากค่ะ คำต่อไปค่ะ ขออาขา ไม้เอกขา กออินอกิน พออพอ ไม้เอกพ่อ ปอลออาปลา คำนี้เป็นคำควบกล้ำนะคะ เด็กๆออกเสียงปอปลากับลอลิงพร้อมกันค่ะ ปอลออาปลา นอโอมอนม ชออะนอฉัน อีกครั้งค่ะ ชออะนอฉัน ดออึงอดึง ตอโอมอตม ไม้โทต้ม ถออัวถัว ไม้เอกถั่ว ซออนอซอน ไม้เอกซ่อน อีกครั้งค่ะ ซออนอซอน ไม้เอกซ่อน ชอโอนอชน ตอเอนอเต็นไม้โทเต้น อีกครั้งนะคะ ตอเอนอเต็นไม้โทเต้น บออบอไม้เอกบอ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ คำต่อไปค่ะ มออะงอมัง คออุดอคุด มังคุด ฟออะงอฟัง รอองอรองไม้โทร้อง อีกครั้งหนึ่งค่ะ รอองอรองไม้โทร้อง ยออายอยาย สออัวมอสวม สออัวมอสวม เก่งมากๆเลยนะคะ คำต่อไปค่ะ หอมออหมอ ไม้โทหม้อ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หอมออหมอ ไม้โทหม้อ